ตอนสุขสันต์วันปีใหม่
เมื่อปีใหม่ที่แล้วนะ ช่วงเขาดาวปีใหม่นะฉันก็กินสุกี้ชุดใหญ่ไปด้วย อิ่มอร่อยข้ามปีเลยล่ะ
ของพวกนายเนี่ยธรรมดาชะมัดเลย ฉันน่ะกระโดดลอยตัวกลางอากาศอยู่ตอนช่วงที่เวลาจะเดินเลยเที่ยงคืนเปลี่ยนเป็นวันใหม่ก็หมายความว่าฉันน่ะลอยอยู่กลางอากาศข้ามปีใช่นะเจ๋งไปเลยใช่ไหม
โถเอ้ยธรรมดาชะมัดเลยต้องฉันนี่สิใช้มือยืนกลับหัวข้ามปีเลยล่ะ
พวกเธอเนี่ยติงต้องกันชะมัดต้องฉันนี่สิไปเข้าดาวที่ร้านอาหารริมน้ำโรแมนติกที่สุด
ฟังของฉันแล้วอย่าตกใจกันซะล่ะฉันนะไปเข้าดาวที่ริมชายหาดของเกาะบาหลีมาด้วยสวยสุดๆไปเลยล่ะ
ทั้ง
ที่ที่สุดเลย
ที่ สุดเลย
โชะบาหลีอะไรก่อนชะอำมากกว่ามั้ง อะไรกันพวกเธอเนี่ยมาว่าฉันแบบนี้คงอิจฉาละสิฉันไม่อยากคุยด้วยแล้ว
และน้ำใสล่ะปีใหม่เนี่ยจะไปเข้าดาวที่ไหนเหรอ
ของฉันเน้นแบบง่ายๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเขาดาวในบ้านนี่แหละไม่ต้องเสียเงินประหยัดดีด้วย
โอ้เนอะประหยัดแล้วก็พอเพียงดีจังเลย
อืมฟังดูก็ดีอยู่นะแต่ว่าทำไมน้ำใสไม่ลองไปดูพลุในงานฉลองปีใหม่นี้ล่ะ
นั่นสินะไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรแล้วยังได้ฉลองด้วยสมกับที่เป็นวันพิเศษไง
เฮ้ยเข้าท่าดีแฮะเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะลองขอพ่อดูดีกว่า
เฮ้ยอย่าหวังอะไรมากนักเลยนะคอยดูนะพอถึงตอนนั้นพ่อนายก็คงบอกว่าไม่ว่างอีกตามเคยอะแหละ
อ่าฮะพ่อคงจะพาลูกไปงานฉลองไม่ได้หรอก ช่วงนี้พ่อต้องทำงานหนักเพื่อครอบครัวของเราอยู่ไงล่ะ
<laughs>
อืม
ได้สิลูกพ่อรับรองว่าวันปีใหม่คืนนี้จะพาทุกคนไปดูพลุเฉลิมฉลองกันได้อย่างแน่นอน
นี่ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ยพ่อตกปากรับคำผมได้ด้วย
อุ้ยเจ็บนะลูกมาหยิกพ่อทำไมเนี่ย
แสดงว่าไม่ได้ฝันไปสิเนี่ย
ปาโด จะพิสูจน์ว่าไม่ได้ฝันทำไมไม่หยิกตัวเองซะล่ะเฮ้อลูกตรูล้อซะแรงเลยนะเนี่ย
เอ๊ะแต่ว่าทำไมครั้งนี้พ่อถึงได้ตกลงง่ายๆล่ะครับ
ที่ผ่านมาพ่อน่ะเอาแต่ปฏิเสธไม่ค่อยให้เวลาแก่ครอบครัวเลยปีใหม่นี่ละที่พ่อจะได้แก้ตัวและถือโอกาสเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ซะเลยไง
เยี่ยมไปเลยผมรักพ่อที่สุดเลยตอนขากลับเราแวะซื้อลอตเตอรี่กันด้วยนะครับ
เอ๋ทำไมเหรอน้ำใส
ก็การที่พ่อยอมทิ้งงานมาพาผมไปเที่ยวยังยากกว่าการถูกลอตเตอรี่เลยแบบนี้ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่สิครับ
โอ้โหกัดเราไม่เลิกเลยแฮะเจ้าลูกคนนี้นี่ <laughs> เออ เอาละส่งผู้โดยสารคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วรีบกลับบ้านดีกว่า
อะว่าไงนะว่ามาผิดทางงั้นเหรอ อ้าวก็ลือเล่งบอกว่าเป็นภาษาปากีสว่า happy ลง happy land อะไรนะว่าฟังไม่เข้าใจหรอก
สงสัยจะมีเรื่องยุ่งยากขึ้นมาอีกแง่มๆเลย
นี่ว่าก็ถามคงเอิงอยู่เห็นเขาบอกว่า Happy Land อะมันแปลว่ามีความสุขใช่ไหมว่าก็เลยบอกให้อาโชเฟอร์พาไปส่งที่หมู่บ้านสุขสังอยู่นี่ไง
เอออาแปะเท่าที่ผมจับใจความได้ก็คือลูกชายอาแปะนัดเจอกันที่แฮปปี้แลนด์ใช่ไหมครับ
เออ Happy Land นั่งแหละก็อีเล่งบอกมาเป็นภาษาปากีสว่าก็เลยงงกงกงต้องมาแปลเป็นภาษาไทยกองอยู่นี่ไง
โอ้โห จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีเนี่ยแบบนี้ก็ต้องขับย้อนไปไกลเลยอะสิ เอออาแปะครับพอดีว่าผมมีธุระเดี๋ยวผมให้อาแปะลงตรงนี้ไปต่อรถคันอื่นดีกว่านะครับเนี่ยผมไม่คิดค่าโดยสารเลยนะเอา
เฮ้ยไม่ไล่นะกว่าจะบกลกเลยแต่ละครั้งอะตั้งนางว่าต้องรีบไปให้ทางงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่ลูกชายอ้วเขาจักอยู่นะหรือต้องรีบๆขับไปส่งอ้วเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
พ่อนะพ่อเป็นแบบนี้ทุกทีเลยคุยกันไว้สดิบดีสุดท้ายก็ยังกลับไม่ถึงบ้านเลย
ใจเย็นๆรอพ่อเขาก่อนเถอะลูกระหว่างรอจะทานอะไรก่อนไหมล่ะเดี๋ยวแม่จะเอาขนมมาให้นะ
ไม่เอาอ่ะพ่อยังไม่กลับผมไม่อยากกินอะไรหรอก
นี่อาโชเฟอร์ขับให้มังเร็วๆหน่อยเซ่เดี๋ยวอ้วก็ไปงานเลี้ยงปีใหม่ไม่ทันหรอก
โธ่อาแปะอย่าเร่งกันอย่างนี้สิผมเองก็มีธุระสำคัญอยู่เหมือนกันแต่ขับเร็วเกินไปเนี่ยมันทั้งอันตรายและก็เปลืองน้ำมันด้วยนะ
เออทำไงก็ได้ให้ว่าไปถึงที่หมายเร็วๆก็แล้วกัน
ครับครับเฮ้ย น้ำใสหนุ่งหนิงคอยพ่อก่อนนะลูก
ต่อไปเราจะไม่เชื่อคำพูดของพ่ออีกแล้ว
นี่พวกผู้ใหญ่ก็อย่างเงี้ยแหละชอบเห็นว่าเราเป็นเด็กหลอกง่ายนี่หงุดหงิด
ปีใหม่นี่แหละถือโอกาสปฏิวัติตัวเองเลิกเชื่อฟังผู้ใหญ่ซะเลย
นี่แน่ คิดแบบนี้กับคุณพ่อน่ะมันไม่ดีรู้ไหมที่พ่อเขายังไม่มาน่ะคงจะมีเหตุสุดวิสัยบางอย่างแน่ๆ
ข่าวด่วนวันนี้ได้มีแท็กซี่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบนถนนกลางเมืองใหญ่ทำให้เกิดปัญหาการจราจรขึ้นซึ่งรายละเอียดต่างๆทางเราจะรายงานมาเป็นระยะนะคะเอ๊ะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับรถแท็กซี่งั้นเหรอ หวังว่าคงจะไม่ใช่หรอกนะ
คุณพ่ออย่าเป็นอะไรไปนะคะ
เป็นยังไงที่คิดไม่ดีกับคุณพ่อไว้น่ะตอนนี้เป็นห่วงคุณพ่อใช่ไหมล่ะไม่นะ ขอให้คุณพ่ออย่าเป็นอะไรไปเลย ขอร้องละ
พ่อกลับมาแล้ว ขอโทษที่ช้านะทุกคน
คุณพ่อ
พ่อ
ทำไมทุกคนทำหน้าเครียดอย่างนั้นล่ะ พ่อกลับช้าไปนิดเดียวเอง อย่าโกรธพ่อเลยนะ
ไม่หรอกครับ พ่อไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยผมดีใจที่สุดเลย
เอ๋
ก็เมื่อกี้น่ะสิ มีข่าวว่าแท็กซี่เกิดอุบัติเหตุ แม่ก็นึกว่าพ่อจะเป็นอะไรไปซะแล้ว
ขอบใจนะทุกคนที่เป็นห่วงพ่อ แต่ตอนเนี้ยเรารีบไปกันเถอะนะ งานฉลองปีใหม่ใกล้จะเริ่มแล้ว
ใช่ครับ เรารีบไปกันเถอะ
รีบไป รีบไป
อ้าวเร็วๆเข้าทุกคน งานฉลองเขาเริ่มกันแล้วนะ
ว้าว
โอ้สวยจังโอ้สวยจัง
ลูกสวยจังเลยครับ
ถึงจะไปในงานไม่ทัน แต่ตรงนี้ก็ดูพลุได้ชัดเจนเหมือนกันนะ
แถมคนก็ไม่แน่นเหมือนกับในงานอีกต่างหาก เยี่ยมไปเลยใช่ไหม Happy New Year มีความสุขกันทุกคนนะ
วู้ฮู้
<laughs> อืม
ช่วงพี่เพียนเพียนแนะนำสิ่งดีให้ครอบครัว สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชี้แนะเรื่องการอยู่แบบพอเพียงกันอีกแล้วล่ะครับ นั่นคือการอยู่อย่างมีวินัยและซื่อสัตย์ถ้าคุณทำอะไรเอาแต่ได้ แบบไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีวินัย และไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น ผลแห่งการกระทำนั้นก็จะย้อนกลับมาถึงตัวคุณเอง นั่นก็คือคุณค่าของตัวคุณจะต่ำลง ขาดคนรัก ขาดคนเชื่อถือ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่หรือผู้นำด้วยแล้ว คุณยิ่งต้องทำตัวให้มีวินัย มีความซื่อสัตย์เป็นตัวอย่างต่อเด็ก หรือลูกน้องเป็นอย่างยิ่ง และสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมาหาคุณเอง ที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องซื่อสัตย์และมีวินัยกับตัวเองเป็นอันดับแรกเลยครับ สวัสดีครับ